กราบสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ ขณะที่บอลไทยขณะนี้เวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีครับพี่น้อง เนี่ยครับทีมงานกำลังเร่งเก็บของครับ เก็บเวทีครับ หลังจากเก็บไฟเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังรื้อเวทีครับ กำลังเร่งมือรื้อเวทีเลยครับ เกือบ บ่แล้วนะครับ เพราะว่าทีมทัดเพิ่งจะรื้อทัดลงเมื่อสักครู่ครับ แล้วก็มี ฝนปรอยๆลงมานะครับ มีฝนปรอยๆลงมา นึกว่าจะตกลงมาอีกนะครับ เกือบงานเข้าครับ ตอนนี้กำลังรื้อด้านข้างด้านข้างรื้อไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเร่งรื้อด้านหลังนะครับ แผงหลัง รื้อแผงหลังเสร็จก็รื้อตัวเวทีต่อนะครับ ก็เหลืออีก บ่หลายปานใดครับ ก็ใช้เวลาอีกจักประมาณ โดนเติบอยู่ครับ ก็สิแล้วก็สิบ่ เที่ยงคืนเที่ยงคืนกว่าพู้นเลยครับกว่าจะได้อาบน้ำเดินทาง ต่อ กำลังรื้อแผงรื้อตัวเวที แผงข้าง ส่วนทีมงานตอนนี้เดินทางไปเกือบเบิดแล้วนะครับ ทีมทัดก็ออกเดินทางนะครับอาบน้ำอาบท่าออกเดินทางครับ ตอนแรกบอลก็ว่าจะเดินทางเลยครับก็ เบิ่งอยู่ เบิ่งทีมงานอยู่ให้กำลังใจทีมงานก่อนครับ อยู่ เบิ่งซอยกันเบิ่งแยงซอยกันครับเพื่อมีหยังขาดตกบกพร่องครับ ค่อยจะออกเดินทาง ดึกก็ดึกไว้นำกันครับ อยู่ก็อยู่นำกันครับ ยังหานมิกพุ่นละเก็บเวทีแล้วให้เพิ่นเก็บหานมิก แล้วค่อยจะออกเดินทางครับรถบอลก็ย้ายมาจอดด้านนอก นี่ครับสองคน สองคนรื้อเดินด้านข้างสี่คนรื้อด้านหลังนะครับ ตอนนี้ทีมรถบัสทีมเพิ่นน่าจะเดินทางฮอดแล้วนะครับ เพราะว่าเดินทางตั้งแต่ ช่วงหัวค่ำครับ นี่ครับ ทีมประดับครับนะครับ กำลังออกเดินทางนะครับ เริ่มเดินทางออกไปแล้วครับ ตอนนี้เลยก็เหลือแต่ทีมงานเฮาครับ ทีมเวที มาอัปเดตสถานการณ์ให้ชมครับ เมื่อสักครู่ฝนปรอยๆ ลงมานะครับ นึกว่าจะตกลงมาอีก อากาศเย็นครับ อากาศแบบเย็นเลย ไปย่างบรรยากาศในงาน ในงานก็เงียบครับ บ่มีคนย่างเลยครับ งานเงียบคัก คนเที่ยวคนหยังก็บ่มีครับ ร้านค้าร้านขายก็เริ่มเก็บ แต่บอลก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เพราะว่ามัน เพิ่นเปิดเพลงหลาย ยุงค่อนข้างหลายครับ ทีมงานเฮาก็เร่งมือเก็บของนะครับ เดินทางไปอำเภอขุนหาญนะครับ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทีมงานรถบัสเพิ่นออกไปพักแรมกันนะครับ ส่วนทีมงานเฮาก็ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันรู้นะครับ ว่าเพิ่นจะให้เดินทางไปพักแรมนำหรือหน้างานเลยครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้แจ้งกันนะครับ เบื้องต้นก็น่าจะไปพักแรมนำทีมงานก่อนล่ะครับ แล้วยามมื้อเช้าก็ค่อยขยับขยายออกไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณวันที่ 19 นะครับ วันที่ 19 เราก็จะเดินทางมาสถานที่นี้ตรงนี้แหละครับ ใหม่อีกรอบหนึ่ง มาได้แสดงให้พี่น้องได้รับชม วันที่ 19 เดินทางกลับมานะครับ นี่ครับ แผงข้างเก็บเสร็จแล้วครับ กำลังจะเก็บไม้อัดซันล้อนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาอีกคันหนึ่งเข้ามาครับ ทีมเวทีมื้อนี้ก็เมื่อยแน่ครับ เมื่อยแน่ เมื่อยหลายเลยล่ะครับ เพราะว่ามื้อเช้าตั้งเวทีนะ มื้อเช้าตั้งเวที ตั้งเวทีเสร็จได้พักผ่อน ได้มาขึ้นไฟ ขึ้นหยัง ขึ้นไฟเสร็จ ขึ้นไฟเสร็จก็นั่งกิน ได้ บ่ได้พักผ่อน นั่งกินข้าวกินน้ำ มาพักผ่อนแหน่จักหน่อยก็เก็บรื้ออีก ทีมงานก็เมื่อยล้าแหน่จักหน่อยครับ แต่ละคนก็เมื่อยครับ เมื่อยล้า เพราะว่าลุยเบิดมื้อ <coughs> ได้พักช่วงตั้งเวทีแล้วก็ได้พักช่วงบ่าย ช่วงบ่ายฮอดประมาณบ่าย 3 บ่าย 3 ก็มาขึ้นไฟ ขึ้นไฟก็ฝนตกก็ได้พักไปแหน่จักหน่อยครับ ก็พอเฮามาลุยขึ้นไฟก็จนค่ำเนาะ ฝนก็บ่หยุดนะครับ ฝนก็เริ่มบ่หยุดฮอด 6 โมง 6 โมงขึ้นไฟแล้ว ฝนก็บ่หยุดครับ เตรียมเช็คระบบฝนก็บ่หยุด ก็เพิ่นแจ้งยกเลิกมาก็ลงไปพักผ่อนกัน ไปพักผ่อนกันก็ขึ้นมาลุยเก็บต่ออีก ได้รับแจ้งว่ายกเลิกก็ขึ้นมาลุยเก็บต่ออีก เมื่อยล้าแหน่จักหน่อยครับ โอ้ย ยุงหลายเลยพี่น้อง บนตีนนี่บ่แม่นหยังเด้ ยุงตอมขา ตอมแขน ตอมหน้า ตอมตาเบิดเลย ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เฮาเดินทางไปศรีสะเกษครับ แล้วก็เดินทางกลับมาพักแรม พักแรมหาที่พักใกล้ๆ นี่ครับ เดินทางหลังจากเล่นศรีสะเกษแล้ว เฮาก็เดินทางกลับมาพักใกล้ๆ วันที่ 19 เฮาก็มาตั้งเวทีแสดง ทำการแสดงอยู่นี่ครับ ก็ลุ้นช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันครับ ครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ